กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ ผม ก็พาสมาชิกนะครับมาเยี่ยมชม ปราสาทแก้วเลย นะครับที่ตำบลสังขะ อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับอยู่ที่วัดปราสาทแก้วนะครับตำบลสังขะอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ นะครับ หลังจากเราเข้ามาในบริเวณวัดเราจะเจอ กลุ่มของพระประธานนะครับที่อยู่ด้านหน้านะครับแล้วก็ด้านหลังพระประธานก็จะมีร่องรอยของปราสาท หินโบราณนะครับ ซึ่งตอนนี้ที่เห็นนะครับมีต้นไม้ปกคลุมนะครับ แล้วก็จะมีอีกองค์หนึ่งนะครับที่ทางวัด ยังคงสภาพไว้นะครับ เราก็เข้าไปดูนะครับว่า เบื้องต้นนะครับทาง ปราสาทที่เราคิดว่า ยังไม่รู้นะครับว่าเป็น สร้างในสมัยไหนนะครับเพราะว่าไม่มีข้อมูลของกรมศิลปากรหรือว่าการสำรวจ นะครับแต่เบื้องต้นนะครับจากการเข้ามานะครับจะเจอ คันน้ำคูดินนะครับเป็นลักษณะ ล้อมรอบด้วย น้ำมหาสมุทรทั้งสี่ ครับตามความเชื่อของ ศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะครับ ลัทธิไสยวนิกายนะครับ ปราสาทนะครับสร้างด้วย อิฐนะครับอิฐขนาด ใหญ่นะครับ คล้ายกับปราสาทยายเงานะครับ แต่ก่อนนะครับ ปราสาทที่ตั้งชื่อว่าปราสาทแก้วนะครับก็จะมีปราสาท ยาย เอียบหรือว่าลางยายอะไรสักอย่างนะครับแล้วก็มีชาวบ้านมีการเปลี่ยน เปลี่ยนจากปราสาท มาเป็นปราสาทแก้วนะครับ ข้อมูลเบื้องต้นนะครับเชื่อว่าปราสาทนี้นะครับ มีการขุด ลักลอบขุด เอาของโบราณนะครับ แล้วก็ทำให้ตัวปราสาทนั้น ถูกทำลายลักษณะ ถมนะครับทับถม อาณาบริเวณนะครับน่าจะมี ลักษณะที่ใหญ่พอสมควรนะครับ เสียดายนะครับที่ยังไม่มีการสำรวจนะครับว่าปราสาทนี้สร้างสมัยไหนนะครับ ตอนนี้นะครับต้นไม้ขึ้น ทับถมเต็มไปหมดนะครับ อาณาบริเวณของวัดนะครับที่ปราสาทนะครับ ก็ร่มรื่นนะครับ มีข้อมูลนะครับว่ามีเส้นทางโบราณ ซึ่งเดิน ไป ตรงนี้นะครับจะมีเดินไปอีกประมาณ ก็จะถึงปราสาทยายเหงานะครับ และข้อมูลทาง จี พี เอส ก็เชื่อว่านะครับแหล่งน้ำนะครับ มีความเชื่อมโยงกันจากคลองยายเหงานะครับ ปราสาทยายเหงากับปราสาทองค์นี้น่าจะมีอายุใกล้เคียงกันนะครับ ถ้าเรารู้จากจากศิลปะนะครับหรือว่าทับหลัง หรือว่าชิ้นส่วน ส่วนใดชิ้นส่วนหนึ่งแต่ตอนนี้เราไม่มีข้อมูลนะครับว่าเป็น ศิลปะแบบใดนะครับ เสียดายนะครับที่ทางกรมศิลป์ยังไม่ สำรวจข้อมูลนะครับ จะได้เป็น วิทยาความรู้ให้กับอนุชนคนรุ่นหลังนะครับ จากที่ดูนะครับตอนนี้ยังไม่เหลืออะไรเลยนะครับ มีแต่ซากอิฐ ที่กองทับถมกันอยู่นะครับ ก็เชื่อว่าห้ามขึ้นไปบนปราสาทนะครับ ข้อมูลบอกว่าห้ามขึ้นไปบนปราสาทนะ เรามาดู นะครับ ตรงนี้ไม่มีข้อมูลอะไรนะครับ ที่บ่งบอก ยุคสมัยของปราสาทเลย มีแต่ภาษา เขมรนะครับที่เขียนไว้นะ จะได้ข้อมูลจากที่นี่ก็ ต้องถามคนเก่าคนแก่นะครับ แต่ผมเชื่อนะครับในอนาคตถ้ามีการเผยแพร่ข้อมูล อาจจะมีการขุดแต่งหรือว่ากำหนดอายุของปราสาทองค์นี้นะครับ อันนี้ก็เป็นพระประธานด้านหน้าของทางเข้าวัดนะครับ ปราสาทยายแย้มนะครับแต่ก่อนชื่อปราสาทยายแย้ม แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นปราสาทแก้วนะ โอ้ยน่าเสียดายมากเลยครับที่ยังไม่มีการให้ข้อมูล เดี๋ยวเราไม่มีโอกาสนะครับจะนำเสนอข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับปราสาทหินองค์นี้ให้ทุกท่านได้ทราบนะครับสำหรับวันนี้ ขอจบทริปการท่องเที่ยวปราสาทยายแย้มอำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์แต่เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ